เพราะวันนี้ครับ วันนี้วันที่ 10 นะครับอีก 7 วัน จะทวีคูณมากกว่านี้ประมาณสัก 5-6 เท่าแหละครับ
อ่ะยกที่3นะครับแบกเกมบวกเลยทีเดียวเพชรทองคำเฟียสปทุมครับ มาประเภทตีเข่าครับตีเหมือนกองยาวเลยปังปังปัง นี่ครับซ้ายแสนเอก มาจังหวะ2ครับวันนี้รัดกุม ไม่ผีผามนะครับ แหมหลังจากคราวที่แล้วนะครับโอ้โหแลกกับนพเดชช.5 พยัคฆ์ครับสู้เข่า แหมพ่ายไปนะครับ ยกที่3แล้วเอาแข้งขวานะครับแสนเอก ทีมงานสองหนุ่มหนุ่มบางกะดีหนุ่มเดินสาย ชุดมีแน่สิทธิ์เสยครับพักยกให้น้ำเป็นไงโอ้ต่อยหมัด 1-2 ครับ มาพลังกำปั้นสวยงาม จังหวะ2ครับซ้าย ตอนนี้เพชรทองคำนะครับ ต้องก้าวลึกๆครับยังไม่ถึงแม่ทีมเฟียสปทุมเทียมเฟียสปทุมครับต่อยหมัดต่อยก็มีเฮนะครับ
นี่นะครับเป็นประเภทคลาสสิกนะครับ ชิงจังหวะฝีมือ เหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณ จับขาเข็นลงมาโอ้โหนี่ครับ วิธีแก้ของแสนเอกครับ กดคอลงมาครับแล้วก็โหนตัวขึ้นไป ถ่ายน้ำหนักลงไปนะครับ ดูเจ้าซ้ายหน้าแสนเอกนิ่งครับยกซ้ายบังไว้ เพชรทองคำขยับเดิน ใครหลุดใครหลวมไม่ได้โหนี่ครับเตะขวาวัดศอกขวาแทงเข่าขวาถึงทิ้งไล่แขนมาดูในใครจะได้แทงเข่าซ้าย ดูชุดนี้ครับดูชุดนี้ แลกกันครับแทงมา ก็ฟันศอกซ้ายโอ้โหนี่ครับ พันกันทุกเม็ดครับ
เอาละครับ เบียดบี้กันสนุกแล้วนะครับ ทีต่อทีแล้ว โคราชบุรีรัมย์ มาเจอกันที่ดอนเมืองครับกองทัพอากาศสนามกีฬาเยาวชน อีกหนึ่งทางเลือกของแฟนๆครับ วันจันทร์เรามีนัดกันที่นี่นะครับ 18:15 น. JK18 ฟาดล้มลงไป ครับล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ครับคุณเบกกี้
แม่จังหวะเกี่ยวดันเตะไปนะครับได้อาการนะครับทางด้านของแสนเอก เพชรทองคำครับเตะขวาเตะซ้ายดีครับตอนนี้ไม่สนแล้วครับบุกแล้วครับ เดินโอ้ฟันศอกไปดิฟันศอกอีกทีมาโดนไม่โดน มีเสียงเฮนะครับ ทีมงานของเฟียสปทุม โอ้ยโดนถีบหน้าไปครับมันหยามมันหยามมันหยามเตะซ้าย มายังไม่ประติดประต่อนะครับหาทางเข้าไปถึงตัวเสียบเข้าขวาเนี่ยครับเอาเสียบเข้าขวาอีกทีหนึ่งเอาเติมเกมลุกพลังเข่าครับ เพชรทองคำมาจังหวะเข้าออกครับต้องถึงตัวหน่อย เบียดเข้าไปครับตอนนี้ขวาไป เพชรทองคำแบบโต้ซ้าย โอ้ยเสียหลักครับแม่แสนเอกโดนเตะเขาเรียกเอวเคล็ดเลยบดยกเฟสเฟ่ผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าสูตรใหม่ทั้งเผาไหม้และดูดซึมโดยบริษัทเฟสฟาร์มจำกัดครับ
ยกที่4ครับคู่เอกเพชรทองคำเฟียสปทุมกับแสนเอกหนุ่มบางกะดีครับ ฟิตที่ค่ายมวยเด็ดเพชรสีทอง ไล่แขนชิงจังหวะดูในครับ เหน็บกันไปเหน็บกันมาครับยังไม่มีน้ำหนักครับกรรมการเกียรติไกรแยกออกมา
ว่ากันต่อครับ จะเข้าทางโค้งสู้ทางตรงมาทีบครับ แสนเอก หลักเหลี่ยมทรงมวย อาวุธได้ทรงก็ต้องไม่เสียครับอาครับ ยังไม่เต็มแข้งยังครับไม่เต็มวงครับเพชรทองคำเดินลุยหนักแล้ว แสนเอกก็เคาะไปเรื่อยครับ แม่ยังกับมหกรรมคอนเสิร์ตครับกองเชียร์ เจาะยังไม่เข้าขวาไป ตั้งไว้ ไม่รีบครับค่อยๆบรรจง ตี เหน็บตีเอาเสียงเชียร์ครับแม่ตีไม่เจ็บกรรมการเกียงไกรบอกมากลางเวทีมาที่พื้นที่เยอะๆครับ
แม่จังหวะเดินช้าครับเสียบซ้ายเพชรทองคำเอ้าโอ้จะคล้องตีไม่ได้ครับเอ้าลูกเสียบทีนึงครับแม่แต่ลูกหงครับ แม่แสนเอกนี่ทั้งเหลี่ยมทั้งโต้ทั้งขยันนะครับ อ่ะแม่ฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับแสนชัยจีระเกียงไกร แม่ทีมงานเป็กโก้เตาปูนครับโอ้โห แม่เอ้าเราอยู่มุมน้ำเงินเราล้อมมุมน้ำเงินไว้หมดแล้วเอ้าตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายดีครับเพชรทองคำ
พยายามจะเร่งขึ้นมาครับเพชรทองคำ อาจจะเข้าเป้าบ้าง เสียจังหวะบ้างครับแต่ว่ายังมีความพยายามอยู่ โดนซ้ายหน้าแม่วันนี้แสนเอกซ้ายหน้าสวยครับ สายทลายจังหวะดันดันแล้วแทงกระแพงหน้ามาเอาแล้วครับ เพชรทองคำสปีดครับ อีก1 นาทีปลายยก4เร่งทุกอย่างยังเป็นไปได้ครับ ซ้ายเวิร์ด เสียจังหวะเสียโอกาสขยับมาใหม่ เล็งโอ้ยนี่ครับ แม่วันนี้ ซ้ายหน้าของแสนเอกนี่ทำงานได้ผลจริงๆเลยนะครับ
มาค่อนข้างจะนิ่งนะครับ รอโต้รอสวนมาไปกระโดดเตะวางคืนครับ ทีต่อที ใช้ความนิ่งสยบนะครับเอาครับพยายามจะเร่งขึ้นมาครับทางด้านของเพชรทองคำ เอาครับต้องอะไรสักอย่างแล้วครับคุณเบกกี้ต้องอะไรสักอย่างแล้วครับ
ต้องสปีดหน่อยครับในช่วงท้ายปลายยก4ครับเพชรทองคำเร่งเร่งครับแข้งขวาได้มา กระโดดเข้าลอย แม่เข้าลอยสวยครับลูกนี้ดันแข้งซ้ายหนึ่งที เอาละครับ อย่างนี้ก็ แสนเอกได้เหลี่ยมลีลา จังหวะเดินอยู่ที่เพชรทองคำครับ ขาดบ้างเกินบ้างแต่ว่ายังมีลูกขยันอยู่ครับเพชรทองคำ ซ้ายติดการซ้ายติดการไม่เข้าครับ แม่วันนี้แสนเอกนี่ครับ มานิ่งครับ รับมากไม่ดีรับมากไม่ดีครับแม่
แม่จังหวะต้องเร่งนะครับต้องมีเบิ้ลแล้วครับตอนนี้ เพชรทองคำเฟี๊ยตปทุมครับเอาเตะได้เสียงเชียร์ครับมาหาจุดเปลี่ยนเกมไม่ได้ครับเอาดันได้ไหมตีเข้าซ้ายครับตีเข้าซ้ายดีครับกดมาตีเข้าขวานะครับเอาจังหวะตีมายังตีไม่เข้านะครับยังตีไม่เข้า
ครับกรรมการเกรียงไกลงัดออกมา ลุยต่อเดินต่อครับ เพชรทองคำเฟี๊ยตปทุม ดูอาวุธที่มันเข้าเป้านะครับ บางทีบางครั้งจะไปดูเสียงเฮอย่างเดียวครับ เดินก็จริงเตะเข้าหรือเปล่าถอยก็เตะได้เตะเข้านะครับให้ดูตรงนั้นแหละครับมวยไทยมันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์เนี่ยนะครับ รอจังหวะ 1-2 ฮุกขวาซ้ายตัดลำตัวพยายามจะเติมศอกเข้าไปครับ ทางด้านของเพชรทองคำเอาตีตี
อาวุธมวยนี่จุกจิกกวนใจครับแสนเอก ต้นนี้มีได้เตะเจาะล่างครับหลังจากนั้นก็ใช้จังหวะฝีมือ ซ้าย ติดการ์ดโดนล็อกลากตี แสนเอก แสนเอกพยายามจะประคองเกมไว้ครับ ช่วงเวลาที่เหลือกรรมการดึงออกมา เพชรทองคำคงจะเอาไงดีครับคุณเป๊กกี้
มาเรี่ยวแรงยังดีอยู่เลยนะครับมาดูครับดูครับ ยก5ยังเรี่ยวแรงยังแข็งแรงครับมาขยันหน่อยครับเอาเข้าที่เข้าเป้านะครับมา ต้องตีให้อยู่ครับต้องอัดให้แรงกว่านี้ ในช่วงนาทีสุดท้าย มาชูมือเลยครับ มายกมือก่อน
ก็ใส่กันมาเต็มๆนะครับ ขออนุญาตผ่อนเกมนิดนึงครับ ล็อกในก็มีโต้มีบังมีคลึงกันอยู่ครับ เรียนย้ำนะครับแฟนๆวันที่17ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ เดี๋ยวจบจากนี้ก็ยังมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook กลุ่มพลังใหม่นะครับ หลายคู่อีกหลายคู่สำคัญครับ อีก4คู่นะครับดูกันยาวๆครับ ไปทาง Facebook YouTube กลุ่มพลังใหม่นะครับ อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียว ก็ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งสองคนแล้วครับ อยู่ที่กรรมการด้านล่างแล้วครับ3คนมีใครบ้างครับคุณพิกกี้
ก็ต้องขอบคุณนะครับค่ายมวยเฟียสปทุมแล้วก็ ค่ายมวยของยาในบรรดาพี่น้องเลยทีเดียวอ้าวพี่น้องแฟนมวยผู้กองเหินโบกเลยกรรมการเกรียงไกรน้อยเกิดครับชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินนะครับ แสนเอกหนุ่มบางกะดีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแจ้งเกิดสำเร็จนะครับ